มาสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่มีคลิปมี อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ มากมายก็คือในเรื่องของ การมีกล้องนะครับตรวจจับความเร็วนะครับ ที่ ระหว่างลำปางกับลำพูนนะครับ ตรงระหว่างช่วงขึ้นภูเขานะครับขุนตาลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลองพิสูจน์นะครับ ในการขับขี่ดูว่าถ้าเกิดว่าขี่ตามระยะตามที่ กฎหมายที่เขาเขียนไว้ข้างทางว่า 50 มั่ง 60 มั่ง 80 มั่ง 90 มั่ง จะเป็นยังไงนะครับ ภายในระยะเวลา 30 กิโลเมตรนะฮะระหว่าง ตั้งแต่ตลาดทุ่งเกวียนนะครับ ไปจนถึงบ้านทานะครับลำพูนนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง จะขี่แล้วมันจะปลอดภัยไหม มันจะดียังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลองขับดู ผมจะเริ่มต้นที่นี่ครับ ตลาดทุ่งเกวียนนะครับไปกันเลยทุกคน มานะตอนนี้ก็เราสตาร์ทนะครับ อยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นนี่ ขุนตาลนะครับภูเขานะครับ ขุนตาลนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตก ปรอยๆนะครับ ก็ขี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ถนนนะครับ ถนนในการ ขับขี่ขึ้นขุนตาล ก็ดีนะครับทุกคน ดูดีนะครับ อันนี้ผมขี่ขึ้นมาก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรนะครับ 80 กิโลเมตร เดี๋ยวเราขี่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ว่าจะ เจอกล้องนะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ กล้อง ตรวจการนะฮะเยอะอย่างที่เป็นข่าวจริงไหมนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า มีเยอะจริงไหมนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากทุกคนครับก็เพียงแต่ว่ามันเป็นกระแสข่าวนะครับ เราก็อยากจะลองขับขี่ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในการขี่รถ ครั้งนี้นะครับ เราใช้เวลา ผมว่าน่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ อันนี้คือ ตอนนี้เราก็มาถึงป้ายข้างหน้านะครับ สวนป่าทุ่งเกวียนนะครับ ส่วน ขับตรงไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ฝึกลูกช้างนะครับ เขาบอกว่ากล้องนะจับความเร็วนะครับ กล้องจะเริ่มที่ ศูนย์ฝึกลูกช้างนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะ เขาบอกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึง ไปเรื่อยๆครับ นี่ ความเร็วผมก็ยังใช้อยู่ที่80นะครับ ขี่ได้เรื่อยๆนะคนนะครับ80นี่ก็โอเคนะ เราไม่ได้ขี่เร็วอะ <laughs> นะครับสำหรับคนที่ไม่ซิ่งไม่ทำเวลา80นี่กำลังดีนะครับ80 90กำลังดีนะครับ ขณะวันนี้ฝนตกนะฝนตกฝนตก เราก็จะขี่เบาๆหน่อย นะ ไป ฝนตกแดดออกทุกคน นะ ขี่เบาๆนะ โอ้ยมีน้ำขังข้างทางด้วยเบาหน่อย อันตรายฮะ ไปเรื่อยๆทุกคนไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้างซ้ายไว้ก่อน อันนี้เป็นเนินทางโค้งนะครับเดี๋ยวก็ จะเข้า ศูนย์ฝึกลูกช้างนะครับข้างหน้า จำกัดความเร็วที่ นี่ครับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับฝั่งขวามือนะทุกคนนะก็จะเห็นกล้องเห็นไหมครับฝั่งขวามือก็จะเห็นกล้องจับความเร็วนะครับถ้าเกิดมาจากลำพูนนะฝั่งขวามือนะครับ นะครับเราก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับศูนย์ฝึกลูกช้างนะทุกคนนะ ไปเรื่อยๆครับ มาเราเจอหนึ่งจุดแล้ว ดีใจครับ <laughs> เจอเป้าหมายก็คือกล้องจับความเร็วใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้คือเราแค่ อยากลองขับดูเฉยๆนะทุกคนนะไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นกระแสข่าวค่อนข้างที่จะ เยอะนะฮะจะเยอะผมก็เลยอยากเห็นว่าเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ไปต่อครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทาง ขึ้นเนินนะครับตรงนี้เราก็จะเหยียบความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ผม ยังใช้ความเร็วอยู่ที่80นะทุกคน นี่เสียงรถผมก็ยังอื้อธรรมดานะครับไม่ได้ขี่เร็วอะไรเป็นพิเศษนะครับ รถบรรทุกก็ค่อยๆไต่ดับขึ้นนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นช่วง ลงดอยละนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียวมันเป็นเนินนิดเดียวทุกคนครับตรงนี้นะครับจะมีความจับความเร็วอยู่ที่60กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาเหยียบขึ้นมาที่80นะทุกคนนะพอมันบอกว่าให้60เนี่ย ผมยกคันเร่งขึ้นนะ ผมยกคันเร่งขึ้น แต่ความเร็วคือมันยังอยู่70อยู่นะเนี่ยตอนนี้นะมันไม่สามารถที่จะเหยียบลง60ได้ต้องค่อยๆปล่อยนะครับ ลองดูนะทุกคนนะ ตอนนี้คือเขาบอกว่านี่นะข้างหน้ามีป้ายบอกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้คือผมก็ขี่อยู่ที่ ความเร็ว60นะทุกคนนะ เรามาลองเทสดูว่ามันจะ ได้ดังที่เขาว่าจริงๆไหมนะครับ เมื่อกี้นี้อุตส่าห์อัดความเร็วขึ้นมาที่80 90นะครับแล้วก็มา ลดแบบกระทันหันเหลือที่60ใน อันนี้ป้ายก็ยัง60นะทุกคนนะข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นกล้องเริ่มจับความเร็วนะครับของ จังหวัดลำปางนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ข้างหน้านะทุกคนตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องตัวแรก ขาไปลำพูนนะทุกคนนะตัวนี้ เจอแล้วนะครับ นี่ดีใจมากเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะทุกคนครับ ตอนนี้คือผมเร่งความเร็วขึ้นมาที่70ฮะ ป้ายบอก50โอ้ย จะลงยังไงเนี่ย <laughs> อุตส่าห์เหยียบขึ้นมา70แล้วเมื่อกี้เนี่ย50ไม่ทันทุกคน โอ้โหดูดิเนี่ยอันนี้เมื่อกี้นี่ อันนี้คือมันมีป้ายบอกไงเราก็พยายามทำตามป้ายนะแต่จริงๆคือตามหลักความจริงแล้ว มันทำค่อนข้างจะยากนะทุกคนนะพอบอกว่า50แล้วปุ๊บ แล้วเราต้องเหยียบมันก็ไหลลงมาใช่ไหมครับพอไหลลงมาปุ๊บเนี่ยความเร็วรถมันก็ต้องเพิ่มขึ้น พอมันขึ้นเนินปุ๊บเราก็ต้องเหยียบความเร็วใช่ไหมครับความเร็ว ตอนนี้คือผมใช้ความเร็วอยู่ที่60นะ50ผมยังลงไม่ถึงเลยอ่ะ นะครับ มันลงไม่ได้มันช้าเกินนะเพราะข้างหลังตอนนี้คือมีรถมาประมาณ4 คัน5 คันเดี๋ยวทุกคนดูนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีแซงผมไปนะครับอันนี้คือผมขี่ตามป้ายบอกเฉยๆนะลองขี่ดูนะฮะทุกคนนะไม่ได้มีอะไรว่าจะทำได้ไหม ถ้าเกิดทำไม่ได้ถ้าเกิดผมทำไม่ได้เนี่ยก็คือโดนหมดเลยนะจะบอกให้ <laughs> นะ ขนาดผมขี่เบาแล้วเนี่ยยัง50ไม่ได้อ่ะ50ไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะผมพูดจริงผมขี่50ไม่ได้ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่70นะครับ70ผมก็จะเหยียบเร่งขึ้นให้ถึง80นะครับเพราะว่ามันเป็นเนิน ลองดูนะทุกคนนะ นี่ผมเหยียบขึ้นมาที่80นะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้าขุนตาลนะครับ ทางหลวงขุนตาลนะครับประมาณ2 กิโล นะครับ ตอนข้างหน้ามีฝนด้วย ทุกคนเห็นไหมครับด้านขวานะครับจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านขวานะครับมีกล้อง1ตัวนะครับ ด้านขวานะเจอแล้วตัวนี้ครับทุกคน ผมลงมาตอนนี้ผมขี่รถอยู่ที่90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเข้าซ้ายไว้นะครับผมจะไม่ขี่เร็วนะครับข้างหน้า อากาศค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจนะทุกคนนะครับเหมือนจะมีพายุข้างหน้านะ ข้างหน้า ไปเรื่อยครับทุกคนอีก500 เมตรนะครับก็จะถึง ทางหลวงขุนตาลนะครับ ลองดู ไปเรื่อยๆครับทุกคน โอ้มืดมากวันนี้ ทั้งมืดทั้งฝนทั้งตกทั้งแดดออก ยาวไปนะครับ มาตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตำรวจ ทางหลวงขุนตาลนี่ขุนตาลนะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลนะครับฝั่งขวามือนะครับก็จะมี นี่ครับกล้องตรวจจับความเร็วนี่1ชุดนี่ตรงนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ เป็น4ตัวแล้วนะทุกคนนะแล้วก็ฝั่งขวามือนะต่อจากตรงนี้ฝั่งขวามือฝั่งโน้นนะคนนะ4ตัวเป็น5ตัวแล้วนะอันนี้ นะครับเป็น5ตัวแล้วไปต่อนะคน5ตัวแล้วนะ ตรงนี้จะไม่มีป้ายบอก ความเร็วนะตรงนี้ก็ยังขี่เรื่อยๆผมเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกไงเราก็ขี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ นะครับ กม.ที่497กิโลเมตรที่497นะครับทุกคน ไปเรื่อยทุกคน เมื่อกี้กี่ตัวแล้ว3 4 5ตัว เนี่ยข้างหน้าอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ฝั่งขวามือนะทุกคนนะจะอยู่ฝั่งขวามือเป็นขาลงขาล่อง นี่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะ ตรงนี้ ไปเรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการ ขึ้นภูเขานะตัวนี้เราต้อง เหยียบคันเร่ง เพิ่มความเร็วนะครับตัวนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่80กิโลเมตรนะครับ80กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นไม่ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นภูเขานะครับมันต้องใช้แรงในการขับรถนะครับทุกคน กิโลเมตรที่498นะทุกคนนะครับตัวนี้ ไปเรื่อยๆทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะออกขวาแซงคันนี้ก่อนนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันมีจังหวะของมันนะครับในการขี่รถเราจะไปเอาแค่60 80ไม่ได้นะทุกคนนะครับ ข้างหน้าทุกคนครับก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งครับตรงกลางเห็นไหมครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้ความเร็วนะครับขึ้นนะครับเหยียบคันเร่งขึ้นหน่อยนะตัวนี้ครับเพราะว่าเป็นเนินภูเขานะครับ ขึ้นนะครับตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่80 หน่อยๆนะครับ แล้วก็เลยใหม่นิดนึงนะทุกคนครับก็จะมีกล้องเนี่ยฝั่งขวามือนะครับตรงนี้นะครับตรงทางโค้งตรงนี้1จุดนะครับ ไปเลยครับเหยียบขึ้นเนินอีกนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่กม.ที่499นะครับเลยไปประมาณสักก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งฝั่งขวามือเห็นไหมทุกคน ตรงนี้เห็นไหมครับฝั่งขวามือนะครับตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับกม.ที่499ก็จะมีหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เราขึ้นมาก็จะเห็นป้ายลำพูนแล้วเดี๋ยวเราก็จะถึง นี่แล้วครับ ทุกคนเลยใหม่นิดนึงนะครับตอนนี้ก็เจอกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนฝั่งขวามือนะ ตรงนี้ฝั่งขวามือนะครับ เจอกล้องตรวจการนี่แหละครับตัวนี้เขาเรียกว่ากล้องตรวจการใช่ไหม มันจะครอบคลุมถนนทั้งสองเลนเลยครับคือฝั่งขาขึ้นและขาลงนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักนะทุกคนนะกำลังเริ่มฝนกำลังเริ่มแล้วไม่นิดหนึ่งทุกคนจะมีกล้องตรวจการอยู่ฝั่งขวามืออีกนะครับตรงนี้อีกหนึ่งจุด หนึ่งจุดนะครับ นี่ โอ้โหนะฮะตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะตรงนี้นะครับตรงนี้ ตอนนี้คือเรา นี่มาถึงเจ้าพ่อแล้วครับนี่ เดี๋ยวบีบแตรก่อนครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึง เจ้าพ่อขุนตาลนะครับขุนตาลนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าจากระยะของเจ้าพ่อลงไปนะครับจะเป็นยังไงตอนนี้คือเขาจำกัดความเร็วที่80นะครับป้ายก็จะมีบอกนะครับป้ายเตือน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่า ฝนตกถนนลื่นนะครับอันนี้คือมีป้ายบอกชัดเจนนะทุกคนนะครับ ถามว่า60ได้ไหมตอนนี้ผมขี่รถอยู่ที่60นะตอนนี้นะก็ได้นะทุกคนนะ60นี่ได้อยู่ นะครับ60ได้อยู่แต่เบรกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตก เราจะใช้ความเร็วเร็วมากไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะทุกคนครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมขี่อยู่ที่60นะ ตามป้ายบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดตอนขาลงเนี่ยขี่60เนี่ยโอเคนะทุกคนนะ พอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่า50เนี่ยคือไม่ได้เพราะว่ามันจะช้าเกินไปไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีรถจี้ตูดมาหรืออะไรมาเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะทุกคนนะ ตรงช่วงจังหวะนี้จะยังไม่มีกล้องแต่ข้างหน้าจะมีนะข้างหน้าเห็นไหมครับข้างหน้าก็จะมีกล้องบอกแล้วทุกคนตรงนี้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือนะทุกคนนะฝั่งซ้ายมือจะมีกล้องบอก นะครับตรงนี้จะจำกัดความเร็วอยู่ที่80นะครับ คือเราลงมาตรงนี้ผมขี่อยู่ที่70นะก็ยังได้อยู่นะครับความเร็วก็ยังคุมความเร็วได้อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ฝนตกมันก็จะมืดนิดหนึ่งนะทุกคนฮะเราลงจากขุนตาลมานะครับเพิ่งเจอกล้องแค่ตัวเดียวนะข้างหน้าเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับก็คือจำกัดความเร็วอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ ผมขี่อยู่ที่70ก็โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับก็ขี่ได้ ก็ถือว่าไม่ช้าเกินไปนะครับไม่ช้าจนเกินไปนะครับ พอได้อยู่นะทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยโอ้ทุกคน สุดยอด จังหวะมันได้นะครับฝนตกแรงมากตอนนี้นะครับ โอ้โห ทุกคน ลงมานิดหนึ่งนะทุกคนนะก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือนะ ตรงนี้นะครับ กล้องนะครับตัวนี้ เราขี่ไปเรื่อยทุกคนนะครับ ลงจากขุนตาลมาก็ ถามว่ากล้องเยอะไหมก็พอประมาณนะฮะก็ถือว่าเป็นการ save คนขับ save อะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นกล้องตรวจการ ก็โอเคครับช่วงจังหวะของกล้องเนี่ยก็ถือว่าไม่ใกล้กันเกินไปนะครับก็ถือว่าดูครอบคลุมนะครับทุกจุดดีผมว่านะ ถ้าเกิดมาจากลำปางมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่ขึ้นภูเขาแล้วก็ให้ลงมาเหลือ50นะอันนั้นคือมันไม่ balance กันผมว่ามันไม่ balance กันนะฮะมันอาจจะทำลำบากหน่อยนะฮะตอนนั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับพอจะลงภูเขาขุนตาลนะครับก็จะมีกล้องตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ คือผมเรียกจุดไม่ถูกแต่ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะฝั่งนี้นะครับ นะฮะ ตอนนี้คือเราจะลงดอยแล้วทุกคนนะ พอเราลงดอยมาตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับจำกัดความเร็วอยู่ที่80นะฮะ80เราก็จะลดระดับความเร็วลงมานะครับ ตอนนี้ผมขี่รถอยู่ที่70นะครับเพราะว่ารถ ฝนมันตกนะครับ เราอยู่ที่กิโลเมตรที่504นะครับกม.ที่504นะครับ ตอนนี้เราก็ลงดอยมานะครับ จำกัดความเร็วที่80กิโลเมตรนะครับ เขาบอกว่าข้างหน้าน่าจะมีกล้อง จับความเร็ว ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ใช่จริงๆทุกคนครับ พอเราลงมาตรงนี้นะครับมันก็จะเขียนป้ายชัดเจนว่าจำกัดความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับฝั่งขวามือนะครับตรงกลางนะครับก็จะมีกล้อง จับความเร็วนะครับตัวนี้นะครับ ให้ระวังได้ดีนะตัวนี้นะฝั่งขวามือนะครับ ป้ายบอกชัดเจนนะครับ80นะครับเราก็ขี่ตอนนี้ผมขี่อยู่ที่60นะผมลงมาเพราะผมเมา พอดีฝนมันตกด้วยนี่ครับกล้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จุดนี้น่าจะหมดนะครับก่อนเข้าตลาดบรรทานะผมว่า ไอ้ตรงนี้คือเป็นกล้องจับความเร็ว ตอนนี้ผมขี่รถ ที่ผมเซ็ตไว้นะครับตอนนี้อยู่ที่19กิโล18-19กิโลละยังไม่ถึง20กิโลนะตัวนี้ ไปต่อนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ผมถ่ายแบบเรียวๆนะทุกคนนะครับข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดบ้านทานะฮะกาดบ้านทา นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นด่านตรวจ ยาเสพติดนะครับ ตอนนี้เราจะเข้า แม่ทาลำพูนนะครับ นี่ พอเราขี่จากจุดนั้นมาก็ไม่มีกล้องแล้วนะทุกคนนะ ใช่ป่ะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ นะครับตอนนี้ครับคือฝั่งซ้ายมือนะครับทุกคนนะก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ตลาดบ้านทานะครับวันนี้นะครับ ตลาดบ้านทา นี่เราก็จะผ่านจุดนี้นะครับ ตลาดบ้านทานะครับก็จะมีกล้อง หนึ่งตัวนะครับอันนี้คือเป็นกล้อง ของจังหวัดเขาอยู่แล้วนะตัวนี้นะเขามีนานแล้วอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับที่เป็นข่าวนะทุกคนนะ เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยลองดูนะครับให้พ้น จุดบ้านทาไปก่อนว่าจะมี อีกกี่ตัวนะทุกคนนะ นี่ ไปเรื่อยทุกคน จุดนี้ผมว่าน่าจะมีอีกตัวนะที่เท่าที่มีข้อมูลมานะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีจริงป่ะ เดี๋ยวดูนะคนนะ ตรงนี้คือผมใช้ความเร็วอยู่ที่80กิโลเมตรนะครับ ผมก็ยังขี่ใน เรท ความเร็วที่เขากำหนดอยู่นะ เพราะว่ามันเข้าใจกลางชุมชนนะครับ แหล่งชุมชนนะครับ จุดนี้ ขี่อยู่ที่80นะทุกคนนะครับพอเราขี่มาจุดนี้นะทุกคนครับก็จะมีป้ายเตือนบอกว่า จำกัดความเร็วนะครับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้นะครับผมว่าน่าจะ มีเสี่ยวกันบ้างครับเพราะเป็นทางโค้งแล้วก็มีกล้องจับความเร็วด้วยตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครขี่อัดมานะครับแล้วเห็นกล้องนี่สะดุ้งเหมือนกันนะครับ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างที่ จะสูงเลยทีเดียวอันนี้คือในความคิดของผมนะ คนอื่นไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะคนอื่นไม่เกี่ยวนะคือผมขี่มาผมสะดุ้งกล้องอ่ะผมต้องเหยียบเบรกใช่ไหมครับถ้าเกิดข้างหลังจี้ตูดมามันเป็นลงเขาด้วยอ่ะก็มันก็อันตรายนะครับทุกคนนะ ไปต่อทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านปั๊มแก๊สนะครับ เลยตลาดบ้านทามานะครับเราก็ จะ เข้า นี่ ตรงนี้เป็นบ้านทานะครับ จุดนี้ น่าจะไม่มีกล้องนะทุกคนนะจุดนี้ก็จะยาวเลยนะครับจุดนี้นะครับ เท่าที่มีข้อมูลมานะผมไม่แน่ใจว่าแต่มันก็จะมีป้ายเตือนนะบอกว่าจำกัดความเร็วที่80มีบอกครับมีบอก ตรงนี้ อันนี้คือมันเขตชุมชนนะทุกคนเนาะก็ไม่ว่ากัน50กิโลเมตรนี่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเข้าฝั่งซ้ายมือนะเรามันไม่เกี่ยวอันนี้คือเราเอาเส้นหลักของเรา นะทุกคน โอ้ นี่ ประมาณนี้นะทุกคนนะ สรุป ผมให้สรุปผมสรุปในตัวของผมนะ ในการขี่รถจากลำปางนะครับจากลำปางมาลำพูนนะครับถึงกาดแม่ทานะครับเอาความจริงอ่ะคือจุดที่ทำความเร็ว ทำความเร็วลำบากน่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะฝั่งซ้ายมือฝั่ง ตรงเลยสุดหูช้างขึ้นมาไอ้จุดนั้นอ่ะมันจะมีการจำกัดความเร็วอยู่ที่50อันนี้คือมันยากมากทุกคนนะครับกว่าคือเราแซงเราเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วเราก็ไป drop เครื่อง ให้มันต่ำลงอ่ะมันยากนะครับจังหวะรถมันก็เสียนะ แต่จุดอื่นไม่มีปัญหานะผมว่านะจุดอื่นอย่าง50 60อย่าง60 80ลงดอยเนี่ยพอได้ ไปได้ครับไปได้สบายเลยแต่ถ้าเกิด50เนี่ยคือไม่ได้ ส่วนในเรื่องกล้องนะครับตรวจการกล้องจับความเร็วนะครับถ้าเกิดเรารู้จุดแล้วเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันครับขี่กันง่ายๆธรรมดา ไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกคนนะ ไม่มีปัญหาครับขี่ง่ายครับอันนี้คือ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ นะครับ มาทุกคนนะครับก็จะมา สรุปนะครับในส่วนตัวของผมนะครับในการขับรถนะขึ้น มาจากตลาดทุ่งเกวียนนะจังหวัดลำปางแล้วก็มาลงที่บ้านทานะครับ ในเรื่องของกล้องผมว่า ก็มีแค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับที่เป็นปัญหาที่ว่าเราทำความเร็วสูงขึ้นมานะครับเสร็จแล้วปุ๊บมันเหลือให้เหลือที่50อ่ะมันทำลำบากครับเพราะว่ามันลงจากเขาเนาะ มันขึ้นแล้วก็ลงนะครับพอความเร็วมันสูงขึ้นปุ๊บอยู่ๆปุ๊บเห็นป้ายให้เหลือ50คนก็ตกใจนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้มันต้องค่อยๆค่อยๆลดโหลดลงนะครับถ้าเกิดเราไปเอาที่50ข้างหลัง จี้ตูดมาแน่นอนนะเหมือนที่คลิปนะเหมือนที่ผมบอกว่าเฮ้ยมัน ไม่ได้จุดเนี้ย มันต้องเพิ่มความเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ70ก็ได้80ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราจะไปเอาที่60 50เนี่ย มันช้าเกินนะครับมันช้าเกินจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเร็วที่ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ นะครับแต่บอกให้รู้ว่าให้ จำกัดความเร็วประมาณนี้ นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขี่ได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ สรุปแล้วคือขี่ได้โยนะครับเพียงแต่ว่าใช้ความ ระมัดระวังนะครับในการขี่รถเท่านั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนเรื่องกล้อง เยอะจริงนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเยอะจริงนะครับแต่เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับมันเป็นเพียงแค่ กล้อง ตรวจจับ การธรรมดานะครับ แล้วก็มีกล้องจับความเร็ว ฝั่งละ2ตัวฝั่งละแค่มีกี่ตัวเองนะครับ อันนี้คือข้อมูลผมก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจ แต่โดยรวมแล้ว ขี่ได้ <laughs> ขี่ได้โยนะครับ แต่ว่าต้องพยายามนิดหนึ่งนะครับ ขี่รถมันก็มีความยากความง่ายนะทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ใครที่เข้ามาคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ